ส่ำเงิน 20 บาท เงิน 20 บาทส่ำเงินบาทเดียวนะครับ ทุกอย่างก็เริ่มปรับราคาแพงขึ้น คือค่าครองชีพสูงขึ้น แต่กะม่วนคือเก่า มาเด้อมื้อแลง บ่าวนนท์มื้อนี้ไลฟ์สดบ่จ้า โอ้โห ไลฟ์ครับแม่ ไลฟ์คือเก่า ไลฟ์คือเก่าครับ สำหรับผู้ใดที่ยังบ่ทันร่วมบุญกับบ่าวนนท์นะครับ สามารถร่วมบุญได้ตลอด แรง 100,000 บาทนะครับ ผ่อนไปทางหน้าครึ่งหนึ่งแล้ว 50,000 กว่าบาทแล้วนะครับ มาเด้อ มาตุ้มมาโฮมมาม่วนซื่นโฮแซวครับ 50,000 กว่าบาทนี่รวมของสายป่านึก แล้วก็รวมของอีแม่อยู่ทั้งขอนแก่นนะ เพิ่นเป็นเจ้าภาพผู้ละหมื่นนะครับ ผ่อนไปแล้ว 50,000 แล้ว แตะแตะเลทเลทไปได้แล้วนะครับ บ่าวนนท์ก็ยังบ่ทันได้ไปเช็คเบิ่งธนาคาร แม่เอ้ย ธนาคารปิด ธนาคารระงับกัน เข้าไปเบิ่งบ่ได้ เข้าไปในแอปบ่ได้ ต้องไปติดต่อธนาคาร พี่น้องเฮ็ดบุญมานำหลาย เอาเฮ็ดบุญได้บุญ เฮ็ดบาปได้บาปแม่ คันเจ้าสิเฮ็ดบาปให้มาเฮ็ดบุญก่อนบาป กับเจ้าภาพลูกนิมิต ก่อนสิได้อำลาพาจากกันจักมื้อใดแล้ว ซุมื้อมันบ่คือเก่าคือหลัง เฒ่าก็ตาย น้อยก็ตาย หนุ่มก็ตาย อยู่ซื่อๆก็ตาย ซุมื้อนี่ฮู้แต่มื้อเกิด มื้อตายบ่ฮู้ดอกแม่ มาเฮ็ดบุญมาสร้างบุญไว้หลายๆ คือบ่าวนนท์นี่ บ่าวนนท์สร้างบุญไว้ตลอด สวัสดี 105 ท่าน ผู้ใดเบิ่งแล้วก็กดแชร์นำ อย่าเบิ่งผู้เดียว มันสิอุกอ่างเอา คือคนเป็นหนี้ ธ.ก.ส. นะครับ ให้พี่ให้น้องเฮาไปเก็บผักหวานอยู่ที่แม่ยากนำลูกนำเต้าก็สิได้เบิ่งนำพร้อมนะครับ กดแชร์นะครับ เพราะว่าบ่าวนนท์บ่ค่อยได้มีโอกาสไลฟ์สดดอกนะครับ เพจคณะก็ยังคงเบิ่งได้คลิปอย่างเดียวนะครับ ไลฟ์สดก็ต้องไปใช้โทรศัพท์ของหัวหน้านะครับ ของอ้ายไลฟ์นะครับ มื้อนี้ก็จักสิมีหรือบ่มีหรือบ่จัก รู้สึกว่าในความรู้สึกว่านั่งร้านฝั่งนี้มันเอียงบ่ หรือมันหลอกตาฝั่งนี้ไหม
เอียงซุมื้อ
เพราะอีหยัง
ฮะ
เพราะอีหยัง
เพราะเขาเล็งแบบนั้น
Check, check, one, one, two.
บ่แม่น มันบ่ได้ตั้งตรงแหมอ้าย มันเฉียงแหม มันเฉียงแบะออกไปจังซี่แหม
สั้นแรกๆมันตรงอยู่ แต่ว่าพอต่อสูงขึ้นไปมันเริ่มเอียง
Check, one, one, two.
มันคือเป็นจังซั่น
โอเค โอเค เสียงไว้นะ
แม่ทำบุญไปแล้ว เดี๋ยวถ้าถืกเลขเฮ็ดบุญอีกนะ อีกนำว่าซั่น แม่วราพรยิ้ม ยิ้มปิ้น สาธุบุญนำแม่เด้อครับ นะ เฮ็ดแล้วเฮ็ดอีกก็ได้บุญ บุญบ่เป็นโตข้างย่าง บ่เป็นโตคือสร้าง ผู้ใดสร้างผู้นั้นสิเห็น เมื่อคืนนี้ก็ขอบคุณค่ากาแฟจากอีแม่ทั้งพุ้นละ เอเชียทีคนะครับ ขอบคุณหลายๆ เด้อ อีแม่เอามาฝาก เอาค่ากาแฟมาให้ ขอบคุณหลายๆ แชร์แล้วครับ ขอบคุณครับที่จะไล่ให้เบิ่งเพิ่นว่า เมื่อคืนไปเอเชียทีคม่วนครับ อย่าก้อยเพิ่นว่า นี่ครับ บัดนี้ก็สิได้ปิดวงแล้วเด้แม่นะครับ 21 มิถุนายนปิดวงที่บ้านพักหมอลำใจเกินร้อย บ้านโนนสะแบง ตำบลคำเลียน อำเภอกันทรวิชัย จังหวัดมหาสารคาม ฉากแสงสีเสียงที่เห็นในฤดูกาลที่ 9 ก็คงเป็นตำนานนะ ปิดตำนานลง เก็บไว้เพียงความทรงจำ เก็บไว้แต่เพียงความรู้สึกดีๆ นะครับ ที่แม่ที่พ่อมาเบิ่งหน้าเวที ฉะนั้น เวลามาเบิ่งหน้าเวทีก็อย่าลืมถ่ายรูปเก็บเป็นที่ระลึกนะครับ ว่าครั้งหนึ่งกับหมอลำใจเกินร้อย ฤดูกาลที่ 9 ฤดูกาลที่ 10 นี่ฉากแสงสีเสียงนี่อลังการกว่าปีนี้นะครับ มาแล้วก็ถ่ายรูปไว้เป็นที่ระลึก ถ่ายรูปไปโพสต์ในเฟซบุ๊ก เสร็จแล้วถ้าเฟซถ่ายเรา เขาถ่ายรูปในเฟซบุ๊กเรียบร้อยแล้ว มันครบปีหนึ่ง เพิ่นก็สิแจ้งเตือนว่า 1 ปีผ่านไปแล้ว ก็จะมีภาพขึ้นมาให้เขาได้เบิ่งอีกนะครับแม่ ซุมื้อมันบ่คือเก่าคือหลัง ชีวิตคนเรามันไม่ยั่งยืน บ่มีผู้ใดสิอยากตายดอกแม่ แต่ถ้าเป็นสัจธรรมของมนุษย์ เป็นสัจธรรมของชีวิต มีเกิดแก่เจ็บตาย บ่าวนนท์ถึงว่าฟ้าวมาม่วน เพราะว่าสุขอยู่ในเมืองฟ้า มีแต่แดดกับฝน มีแต่ลมๆ แล้งๆ มีแต่อีเหี้ยงอีกาบินเซินใส่กัน มันบ่คือเมืองคน กินเหล้าแล้วก็ฟ้อน มื้อนี้วันที่ 4 วันที่ 5 อยู่ที่ที่ว่าการอำเภอสตึกนะครับ งานสมโภชเจ้าพ่อวังกรูด อำเภอสตึก จังหวัดบุรีรัมย์นะครับ เบิ่งฟรี เลิกตี 3 มื้ออื่นนะครับ บ่หนำใจให้ตามไปที่กาฬสินธุ์ในวันที่ 6 นะครับ งานบุญประเพณีก็สิเบิดแล้ว บุญผะเหวดสิเบิดแล้วนะครับ จักหน่อยก็บุญสรงกู่ บุญสรงดูก บุญสรงน้ำผู้เฒ่าผู้แก่แล้ว แล้วก็แล้วจากสงกรานต์ก็เป็นบุญบั้งไฟแล้ว บัดนี้ก็มิดซีรีแล้ว หมอลำซ้อมกันอีก บ่ลึงถึงทืดคือเก่านะครับ คิวงานตอนนี้ว่างปี 2571 นะครับ 70 นี่ว่างค่อนๆ ไปทางบุญบั้งไฟหลายแม่